สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้บันทึกยามหลอนก็จะมาเล่าตอนจบของบ้านตกทอด ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันต่อเลยค่ะ
หลังจากคืนที่อันจากไป ทุกอย่างในบ้านเงียบสงบ แต่ในความสงบนั้นกลับมีความว่างเปล่าแปลกๆ เหมือนมีบางสิ่งที่ยังไม่จบ ภูผารู้สึกได้ว่า อันไปแล้วจริง แต่มันมีคำถามที่ยังตามหลอกหลอนเขาอยู่ ทำไมบ้านหลังนี้ถึงไม่มีใครอยู่ได้นาน ทำไมแม่ถึงไม่เคยเล่าเรื่องอัน แล้วทำไมย่าถึงเตือนเขาไว้ขนาดนั้น เขาเริ่มสำรวจบ้านอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นการค้นหาคำตอบ ไม่ใช่หนีความกลัว ในห้องนอนของย่าชั้นล่าง ภูผาพบกล่องเหล็กเก่าใต้พื้นกระดาน มันถูกซ่อนไว้อย่างดี ต้องแงะไม้กระดานจึงจะเปิดได้ ข้างในคือสมุดบันทึก ปึกจดหมาย และภาพถ่ายเก่าๆจำนวนหนึ่ง
บันทึกของย่า คศ 2508
บ้านนี้ไม่ใช่บ้านธรรมดา แต่เป็นบ้านที่สร้างจากคำสาบาน ปู่ของเจ้า ท่านเจ้าคุณสมพล เคยขอพรจากร่างทรง เพื่อให้ตระกูลนี้เจริญรุ่งเรืองไม่สิ้นสุด แลกกับบางสิ่ง สิ่งนั้นคือการเซ่นไหว้เด็กหญิงปีละครั้ง ในยุคหนึ่ง เคยมีเด็กในบ้านหายตัวไปโดยไม่มีใครตามหา เด็กเหล่านั้นเป็นเครื่องสังเวย แต่เมื่อข้ากับแม่ของเจ้าไม่ยอมสืบต่อธรรมเนียมนี้ บ้านก็เริ่มไล่คนออกทีละคน มีเสียง มีเงา มีอุบัติเหตุ มีการตาย และคำสาปไม่เคยจาง เจ้าเคยเห็นเด็กคนนั้นแล้ว ครั้งแรกเมื่อเจ้าอายุ 5 ขวบ เธออาจจะไม่ใช่อันคนเดียวก็ได้
ภูผาอ่านแล้วแทบไม่เชื่อสายตา คำสาป เด็ก กันสังเวย เขาเปิดซองจดหมายเก่าอีกซองหนึ่ง เป็นจดหมายจากแม่ของเขาถึงย่า ลายมือหวัดๆอย่างคนที่เขียนด้วยความกลัว
แม่ อันเริ่มเรียกหาผาในความฝันทุกคืน เขาตื่นกลางดึกและร้องไห้ บางครั้ง ผาเดินละเมอขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคา ทั้งที่ไม่รู้ว่ามีห้องนั้นอยู่ หนูกลัวว่ามันอาจไม่ใช่แค่วิญญาณของอัน หนูกลัวว่าเธอคือสิ่งเดียวกันกับที่เคยเอาลูกคนอื่นไปในอดีต
ขณะอ่านถึงตรงนี้ ลมเย็นวูบหนึ่งก็พัดผ่านเข้ามาในห้องทำที่หน้าต่างปิดสนิท ภาพถ่ายหนึ่งปลิวตกลงจากสมุด ภูผาหยิบขึ้นมา เป็นภาพขาวดำของหญิงสาวอุ้มเด็ก เด็กคนนั้นคือ แม่ของเขา แต่ผู้หญิงในภาพไม่ใช่ย่า และไม่ใช่ใครในครอบครัวที่เขาเคยรู้จัก เธอแต่งชุดไทยโบราณ และจ้องตรงมาที่กล้องด้วยสายตาที่ไม่ใช่มนุษย์ ด้านหลังภาพมีข้อความเขียนไว้ แม่ของข้ายังไม่เคยได้รับการไถ่บาป ในคืนนั้น ภูผาฝันอีกครั้ง เขาเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่ปลายเตียง ไม่ใช่อัน เด็กคนนี้มีตาเป็นโพรงดำสนิท ผิวซีดและผมยาวลากพื้น เธอยิ้มแล้วพูดเสียงเบาเหมือนลมหายใจสุดท้าย
ข้าไม่ใช่อัน อันไปแล้ว ข้ายังอยู่ ยังอยู่ที่นี่ บ้านหลังนี้ยังเป็นของข้า และเจ้าคือสายเลือดคนสุดท้าย
ภูผาตื่นขึ้นกลางดึก หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงในหัวดังก้อง
ถ้าอยากจบเรื่องนี้ จงหาห้องสังเวยให้เจอ ก่อนที่เธอจะเลือกเจ้าคนต่อไป
หลังจากอ่านบันทึกของย่าและจดหมายของแม่ ภูผานั่งเงียบอยู่นาน ความคิดสับสนเต็มไปหมด เขาไม่เคยคิดว่าครอบครัวตัวเองจะเกี่ยวข้องกับการเซ่นสังเวยเด็กมาก่อน และที่น่ากลัวกว่านั้น เขาอาจไม่ใช่แค่ผู้สืบทอดบ้าน แต่คือผู้สืบทอดคำสาป ภูผาตัดสินใจออกตามหาห้องสังเวยที่เสียงในฝันเตือน เขาเริ่มจากพื้นที่ชั้นล่าง เดินสำรวจทุกห้อง จนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่ใต้บันได ซึ่งเป็นห้องเก็บของเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยฝุ่นและของเก่า ที่ผนังด้านในสุด เขาพบลายสลักโบราณ เป็นสัญลักษณ์คล้ายยันวงกลม มีอักษรล้านนาเก่า เขาเคยเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ในหนังสือของย่าเมื่อตอนเด็กๆ และจำได้ลางๆว่ามันหมายถึง ประตูข้ามภพ ภูผานำไฟฉายส่องดูละเอียด เขาพบว่าผนังตรงจุดนั้นบางกว่าปกติ เขาเคาะเบาๆ เสียงกรวง มีห้องอีกห้องหนึ่งซ่อนอยู่หลังผนัง เขาหาอุปกรณ์มางัดแงะแผ่นไม้ หลังผ่านไปหลายนาที ในที่สุดก็เปิดทางเข้าได้สำเร็จ กลิ่นแรงฉุนเหมือนน้ำมันจันเก่ากับควันไฟสุมสมุนไพรพุ่งออกมาทันที ข้างในคือห้องสี่เหลี่ยมขนาดเล็ก ไม่มีหน้าต่าง ผนังทั้งสี่ทาด้วยสีดำ ด้านบนเพดานมีรูคล้ายปล่องไฟ ตรงกลางห้องมีแท่นหินสีดำตั้งอยู่ และบนแท่นนั้นมีโครงกระดูกเด็กเล็กวางนิ่ง พร้อมผ้าคลุมสีเลือดนก รอบแท่นเต็มไปด้วยรอยข่วนที่พื้นไม้ เหมือนกับมีใครบางคนพยายามหนี แต่ไม่มีทางออก ข้างแท่นมีสมุดเล่มหนึ่งถูกห่อด้วยผ้าขาว ภูผาเปิดออก เป็นบันทึกของปู่ของเขาเอง ท่านเจ้าคุณทรงพล
พญานาคแห่งห้วยน้ำปิง ให้พรข้า เมื่อข้าเซ่นเลือดเด็กหญิงบริสุทธิ์ปีละครั้ง ข้าสัญญาจะไม่หยุด แม้ลูกหลานข้าจะกลัวสิ่งที่ตามมา แต่ข้าจะเก็บความรุ่งเรืองนี้ไว้ในตระกูล หากมีใครหยุดพิธี บ้านจะกลายเป็นทางผ่านของวิญญาณ จะไม่มีใครอยู่รอดในบ้านนี้อีกต่อไป เด็กหญิงจะไม่ไปไหน เธอจะกลืนทุกดวงจิตที่ไม่บริสุทธิ์
ภูผาปิดสมุดทันที มือสั่น เขารู้แล้วว่า อันอาจไม่ใช่คนเดียวที่ตายในบ้านนี้ และเด็กหญิงในฝันที่ตามเขาเมื่อคืน ไม่ใช่แค่วิญญาณธรรมดา เธอคือวิญญาณพิธีกรรม เธอไม่เคยได้รับการปล่อย เธอคือผลจากพิธีบูชา และเธออยู่ที่นี่มานานกว่า 70 ปี ทันใดนั้นเอง ไฟฉายก็ดับลงอีกครั้ง เสียงหัวเราะเด็กๆหลายคนดังก้องในห้อง
พวกหนูอยู่ที่นี่ หนูอยู่กับพี่ พี่อยู่กับหนูแล้ว
เสียงฝีเท้าเล็กๆ วิ่งวนรอบเขาอย่างรวดเร็ว ลมหอบหนึ่งพัดมาวูบใหญ่ ไฟฉายเปิดขึ้นอีกครั้ง แต่ตอนนี้รอบห้องเต็มไปด้วยเงาเด็กหลายคน ทุกคนจ้องมาที่เขา ไม่มีตา ไม่มีปาก เหมือนตุ๊กตาผ้าที่ถูกเย็บปิดไว้ เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยินก่อนทุกอย่างเงียบลงคือ
พี่ผา คืนนี้เป็นคืนพิธีนะ
ฟ้าเริ่มมืดอีกครั้ง ฝนตกหนักขึ้นกว่าเดิม ทั้งซอยลึกเงียบราวกับโลกนี้มีแค่บ้านหลังนั้นหลังเดียว ภูผานั่งอยู่หน้าห้องสังเวย ในมือยังถือสมุดบันทึกของเจ้าคุณทรงพล หัวใจของเขาเต้นรัวราวกับรู้ว่าคืนนี้จะไม่ใช่คืนธรรมดา เสียงในหัวของเขายังวนซ้ำๆ
พิธีจะเกิดขึ้นไม่ว่าเจ้าจะยอมหรือไม่ก็ตาม
ภูผาคิดถึงทางออก เขาอาจจะเผาทั้งบ้าน หรือเอากระดูกทั้งหมดไปเผาที่วัด แต่ในขณะที่เขาเริ่มก้าวออกไปจากห้องสังเวย ประตูบ้านก็ปิดเองทันที เสียงดังจากลูกบิดประตูล็อกจากด้านใน แม้เขาพยายามเปิดแรงแค่ไหน มันก็ไม่ขยับเลยแม้แต่นิด ไฟทุกดวงในบ้านดับลง ความมืดเข้าครอบคลุมทุกมุมห้อง นาฬิกาเรือนใหญ่ในบ้านตีเสียงดัง ตี 3เวลาของพิธี เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นจากทุกทิศ เหมือนคนหลายคนเดินอยู่ในบ้าน เด็ก ผู้หญิง คนแก่ เสียงเหล่านั้นเริ่มใกล้เข้ามาทีละนิด ภูผาหายใจแรง พยายามตั้งสติ เขาจำได้ว่าตอนยังเด็ก เขาเคยเดินละเมอไปที่ใดที่หนึ่งทุกคืน และแม่ก็จะพาเขากลับมาโดยไม่พูดอะไร คำตอบคือ เขาเคยถูกเรียกมาที่นี่ตั้งแต่ยังไม่รู้ความ ทันใดนั้น เสียงร้องไห้ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็ดังขึ้น เศร้า โหยหา และสิ้นหวัง เขาหันไปมองบนบันได มีเงาของเด็กหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ผมยาวปกหน้า ใส่ชุดขาวเก่าๆ เสียงของเธอสั่นเครือ
เจ้าคนสุดท้ายต้องเป็นเลือดแท้เพื่อปลดปล่อยเราทั้งหมด
ภูผารู้สึกเจ็บแปลบที่หน้าอก เหมือนมีบางอย่างบีบหัวใจ เขาทรุดลงกับพื้น เหงื่อแตกเต็มหน้า รอบตัวเขาตอนนี้ คือเด็กหลายคนที่เคยถูกเซ่น วิญญาณของพวกเขาไม่ได้แค้น แต่ติดอยู่เพราะคำสัญญาของบรรพบุรุษของเขา หญิงสาวโบราณที่เคยปรากฏอยู่ในภาพถ่าย คือแม่ของเจ้าคุณ ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าบันได ร่างโปร่งแสง ใบหน้าเศร้า เธอพูดด้วยเสียงแผ่วเบา
เจ้าจะต้องเลือก ยอมเป็นผู้สังเวยคนสุดท้ายเพื่อหยุดคำสาปนี้ หรือปล่อยให้มันดำเนินต่อไปกับลูกหลานของเจ้า
ทันใดนั้น เสียงหัวใจเต้นดังก้อง เขามองไปที่มือของตัวเอง มีเลือดซึมออกมาจากปลายนิ้ว เหมือนเขากำลังจะถูกเซ่นโดยที่ไม่ได้เลือกอะไรเลย เขาเงยหน้าขึ้น สายตาปะทะกับดวงตาคู่หนึ่งที่เต็มไปด้วยน้ำตา อัน เธออยู่ตรงปลายทางเดิน จ้องมองเขา เด็กสาวที่เขาเคยลืม ตอนนี้เธอกำลังร้องไห้
พี่ผาไม่ต้องตาย แค่ขอให้พี่ไม่เหมือนคนก่อนๆ แค่พี่พูดว่าจะไม่ปล่อยให้มันเกิดอีก
ภูผาใช้แรงเฮือกสุดท้าย ลุกขึ้นยืน มือจับบันทึกของบรรพบุรุษแน่น แล้วตะโกนออกไปในความมืด
ข้าจะไม่ยอมทำตามคำสาบานบ้าๆนั่นอีกแล้ว ถ้าจะต้องมีใครเจ็บเพราะเลือดในสายตระกูลนี้ ให้มันจบที่ข้า
เสียงเงียบไปชั่วขณะ เงาทั้งหมดหยุดนิ่ง เสียงกรีดร้องของเด็กเงียบลง ร่างของอันค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ยื่นมือมาจับมือเขา สัมผัสของเธออุ่น อบอุ่นจริงๆ น้ำตาของเธอไหล พร้อมกับรอยยิ้มสุดท้าย
หนูไม่ต้องอยู่ที่นี่อีกแล้ว ขอบคุณนะ พี่ผา
ทันใดนั้น ลมแรงหอบหนึ่ง พัดไปทั่วทั้งบ้าน เหมือนพายุพัดจากภายใน เสียงแตกของไม้ เสียงประตูเปิดแห่งทุกบาน เสียงนาฬิกาหยุดลงที่เวลาตี 3ตลอดกาล จากนั้น เงาทั้งหมดก็หายไป ภูผาตื่นขึ้นในเช้าวันรุ่งขึ้น บ้านทั้งหลังเงียบสงบ ไม่มีเสียง ไม่มีเงา ไม่มีตุ๊กตา แท่นสังเวยหายไป แม้แต่กลิ่นเก่าของบ้านก็หายไปหมด และที่สำคัญที่สุดคำสาปจบลงแล้ว เช้าวันใหม่ แสงแดดยามเช้าอ่อนๆ ทะลุผ่านหน้าต่างบ้าน เสียงนกร้องแผ่วๆ ดังจากต้นไม้รอบบ้านที่ดูเขียวสดขึ้นอย่างประหลาด กลิ่นอับในบ้านหายไปหมดสิ้น ภูผาตื่นขึ้นจากโซฟาหน้าห้องรับแขก เขาไม่รู้ว่าตัวเองหลับไปตอนไหน ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีเงา ไม่มีฝัน ไม่มีตุ๊กตาผ้า บ้านหลังนี้เงียบสงบอย่างแท้จริง เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี เขาเดินไปที่ห้องสังเวย ตอนนี้ไม่มีทางเข้าอีกแล้ว ผนังที่เคยมีทางลับ กลับกลายเป็นผนังเรียบสนิท ไม่มีรอย ไม่มีช่อง ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย เขารู้ทันทีว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เป็นคืนพิธีสุดท้าย วิญญาณทุกดวงได้จากไปแล้วคำสาปของตระกูล ได้จบที่เขา หลังจากเผาสมุดบันทึกของปู่ทั้งหมด ภูผานั่งพิจารณาอยู่นาน เขาไม่รู้จะทำอย่างไรกับบ้านหลังนี้ ขายก็ไม่ได้ ใครจะซื้อบ้านที่คนตายไปมากกว่า 20 ราย หรือทิ้งก็เปลืองเงิน แต่ถ้าเก็บไว้ แล้วเรื่องแบบนี้จะกลับมาอีกไหม
3 วันผ่านไป ภูผาเริ่มเก็บข้าวของกลับกรุงเทพ ขณะจัดของ เขาเจอจดหมายใต้ลิ้นชักโต๊ะเขียนหนังสือ ลายมือแม่ของเขา จ่าหน้าซองไว้ว่า เปิดหลังจากคืนพิธีเท่านั้น เขาเปิดออก ใจเต้นแรง
ภูผา ลูกแม่ ถ้าเจ้ารอดมาจนถึงตอนนี้ แปลว่าลูกได้ทำสิ่งที่แม่ทำไม่สำเร็จ แม่หนีมันมาตลอด แม่ไม่เคยกล้าสู้ แม้แต่จะมองตาเด็กๆพวกนั้น แต่เจ้าทำได้ เจ้าทำให้ตระกูลนี้ได้หลุดพ้น แม่ภูมิใจในตัวลูกที่สุด ขอโทษที่ไม่เคยบอกอะไร เพราะแม่เองก็กลัวว่าลูกจะเป็นเป้าหมายคนต่อไป แต่วันนี้ ลูกไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป ลูกคือจุดจบของคำสาปนี้
ภูผานั่งเงียบอยู่นาน น้ำตาไหลอย่างไม่มีเหตุผล ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเขารู้ว่า แม่ไม่เคยไม่รับเขา แค่เลือกเงียบเพื่อให้เขารอด เขาเผาจดหมายนั้นหน้าบ้าน แล้วหันกลับมามองบ้านไม้สองชั้นเก่าๆหลังนี้ รอยร้าวบนกำแพง รอยเปื้อนเลือดที่เคยมี หายไปแล้ว แม้แต่กลิ่นตุ๊กตา เหลือแค่ความว่างเปล่า
3 ปีต่อมา บ้านหลังนั้นไม่ได้ถูกขาย แต่ถูกรีโนเวทเป็นโฮมสเตย์เล็กๆ ชื่อเรือนผาภู คนที่มาพักพูดเหมือนกันหมดว่า บ้านหลังนี้สงบ เหมือนมันเคยเจ็บมาก่อน แล้วตอนนี้มันหายดีแล้ว เด็กบางคนที่มาพักกลางคืน บอกพ่อแม่ว่า มีพี่ผู้หญิงใจดีมาเล่นด้วย แต่พอพ่อแม่ถามว่าเธอชื่ออะไร เด็กก็ยิ้มและตอบสั้นๆว่า
พี่อันค่ะ
เรื่องราวของบ้านตกทอดก็จบลงไปแล้วนะคะ ทีมงานบันทึกยามหลอนและแอดมินขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ทำให้แอดมินมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คืนนี้ขอให้เพื่อนๆหลับฝันดีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ